โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณ ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Minecraft อะ ตัดไปตอนโฆษณาหายแล้วกัน โอเคกลับมาแล้ว วันนี้ในเกมของ Minecraft เอาชีวิตรอดจริงๆก็ ผมก็เอาชีวิตรอดไปก่อนเยอะแล้วนะ เดี๋ยว โอ้ยท็อตหลุดหมดเลย เก็บหินเก็บ ก็ มีอุปกรณ์ดีๆค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ แต่ของมัน เยอะมาก เพราะวันนี้เป็นวันที่เราโชคดีก่อนหน้านี้ผมได้เจอเพชรไง เตรียม pickaxe เก็บเพชรกับเหล็กเอาไว้ เตรียม pickaxe ให้พร้อมเก็บ นี่นี่นี่ ก็นี่แล้วก็นี่โอเค เราจะของไปประมาณนี้ เราจะไปเอ้ย โอ้ย หรือภูเขาตรงนู้นกัน น้อยไม่ตรงนี้แหละ จริงๆก็สร้างบ้านไว้นานแล้วนะบ้านหลังนี้โอเค เช้าแล้วเราก็กินได้ วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 ก็อันนี้ก็ไม่ได้เข้ามาไม่นานนะ ก็มาอัปเกรดอะไรหลายๆอย่างในแมปแห่งนี้นะ โอเคไปเลยภูเขาตรงนู้นกันเลย ขึ้น ไปที่เหมืองดีกว่า เปล่ามันมีความจำเป็นที่เราต้องไปที่เหมืองอะไรโอ้ จะคิดนะ จะว่าไปดูแลดิ ไอรอนค่อนข้างเยอะเลย เก็บไอรอนเข้าไป ไม่เป็นไร เราต้องการนี่แล้วก็ นี่สติ๊กไม่พอ ไม่เป็นไร กองค้าไปไหน งานวันนี้เราต้องมีการขุดเยอะแน่ๆ ผมสัมผัสได้ เป็นนักเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดมืออาชีพ ที่ฝีมือกากกว่าพี่แทงนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้แย่ด้วย โอเคผมสัมผัสได้เลย โอเคเราจะขึ้นไปชั้นบนของภูเขาแห่งนี้กัน ที่ ชึบ ชึบเล่นมาตั้งนานแล้วมันยังไม่ได้ฆ่ามังกรสักทีเลยโอ้ย ของกระจอกไง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง speedrun กลับมาแน่เดี๋ยวผมจะเล่น part 2แน่ๆ speedrun อะ นั่นไงผมว่าแล้วต้องแน่ โอ้ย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  รู้งี้เอาขวานมาด้วยก็ได้ ชุด เกาะก็เป็นเหล็กอะ โอ้ย จดพายนู้นไง เดี๋ยวต้องเคลียร์ต้นไม้บนนี้แล้วสักวันหนึ่งอะ เดี๋ยวต้นไม้มันจะหายแน่ๆคือไม่ต้องสักวันหนึ่งอะ กลับลงไปเอาขวาน ถึงจะเจ็บ แต่ผมไม่กลัวหรอกนะ แค่นี้เองไม่กลัวหรอกมันไม่เจ็บเลย ความจริงมันจะโคตรเจ็บ เพื่อการปีนเขาที่ง่ายผมขอเปิดใช้ ปึ๊บ ปุ่มกระโดดเองนะ สะดวกสบายในการปีนเขาจริงๆ ตัดแม่งเลย มาก็ตัดแม่งเลย โอ้สบายในการปีนเขาจริงๆตัดไม้กลับไปด้วย แต่ก็ ต้องตัดไม้กลับไป ไปขอปรับ นิดๆหน่อยๆนะ ก็ เปิดโอ ไว้แล้วนี่ อาจจะเป็นเพราะ resource เป็นเพราะ resource pack หรือเพราะ resource pack ไม่มีแล้วล่ะ คือ resource pack มันก็ bug เอ้ย เป็นเพราะ resource pack มันก็ไม่บอก อย่างใน นี่ก็ต้องการไม้ไว้ โอเคงั้นก็ตัดไปเลยเอาไม้ไปสร้างอะไรสิ่งต่างๆได้เยอะเลย จริงๆนะไอ้นี่ไอ้ Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 นะส่วนใหญ่อะ วุ่นกับการหาแร่มาก โอเค นี่เป็นไง skin หล่อเท่ skin โคตรหล่อเท่อะ หยุดอวยได้แหละ หยุดอวย skin ตัวเองซะ คนที่เขาอะจะตบมึงหัวลั่น นี่ นี่นี่ขุดแม่งเลยนะมึงคิดว่ามึงเป็นภูเขาแล้วมึงหล่อ นะมึงเป็นภูเขามึงหล่อ ขุดดิรอยอะไรล่ะแม่งกูตั้งใจมาขุดมึงอยู่แล้ว ส่วนในตรงนี้นะมึงจะมีไว้ทำไม โอ้วันนี้ของได้เต็มตัวแน่กู ไม่เป็นไรกูใช้ท็อตก็ตัดได้ท็อตก็ตัดต้นไม้เป็นเว้ย ทำไมกูไม่ใช้ขวาน โอ้ ขุดแม่งเลย ถ้ามีอะไรมาขวางเราแม่งก็ขุดหมดอะ ถ้ายังมีอะไรก้าวขาขุดมา จุดสูงสุดแล้ว เริ่มจากจุดสูงสุด แต่หวังอย่างเดียวกูอย่าตก ตกไปกูตายแน่ สูงขนาดนี้ ตกไปมันก็จะตายทุกคนนะเปล่าวะ เคลียร์ใบไม้ก่อนเคลียร์รอใบไม้ร่วงแล้ว จริงๆก็เคลียร์ภูเขาไปเยอะแล้วนะแต่ เคลียร์แค่นี้มันไม่สะใจ ผมก็แบบตอนเล่นเอาชีวิตรอดปกติของผมอะ ผมก็สัญญากับตัวเองไว้แล้วสักวันหนึ่งอะจะไม่ได้อยู่ดีแน่ๆภูเขาอะ ก็ดูจุดเกิดผมเด็กผมเกิด ตรงนี้เลย แถวๆนี้ ผมเกิดแถวๆนี้ และบ้านผมอยู่ตรงนู้น มันก็ไม่ค่อยมีสิ่งก่อสร้างอะไรมากแต่ก็เล่นไปไกลแล้วอะ ฝั่งนู้นมีไบโอมอยู่ผมรู้เพราะผมเคยไปสืบค้นมาแล้ว อาจจะยาวเลยวันนี้ การเคลียร์ภูเขามันไม่สนุกนะจริงๆ แถมผมต้องกดชีฟไปด้วยเพื่อกันตัวเองหล่น แต่มันก็โอ้ยกลัวสองอันไม่พอแน่แต่ช่างแม่งเถอะ ไม่พอแล้วใครสนวะ ว่ากูน่าจะสนนะ ขุดภูเขาออกไปหมด จุดเช็ดพวกก่อน โอ้ยดีมึงยังไม่หมดอีกอ่ะ ชุดเกาะเหล็กก็แต่มันก็เอา ความสูงระดับนี้ไม่อยู่หรอก ถึงแม้จะเป็นชุดเกาะ ไอรอนก็เถอะ ถ้าเอาไปอยู่แน่ๆถึงจะทำเกาะเหล็กก็ตามอ่ะ อ๋อเราเคยมาตรงนี้แล้วเนี่ย ใช่ตอนที่รื้อภูเขาด้านหน้าผมเคยมาตรงนี้แล้วแล้วก็รื้อมาสเละเลยตอนนั้นก็ใส่ resource pack นี้ด้วยแหละ ผ่านมา10 นาทีแล้วก็ยังอยู่กับการรื้อภูเขาแห่งนี้อยู่ บอกแล้วการรื้อภูเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถึงทุกคนบอกว่าคือแค่ขุดภูเขาออกไปเอ้ยมันไม่ได้ง่ายนะโชว์ให้ดูเลย เห็นไหมพื้นที่ที่ใหญ่โตขนาดนี้ ภูเขาขนาดนี้ มึงกล้าพูดได้ไงกันว่าก็แค่เคลียร์ภูเขาออกไป ไม่ใช่แค่เคลียร์ภูเขา ก็คือการเคลียร์ทั้งพื้นที่ของภูเขานี้ออกไป ใช่มันอยู่ เราบนหัวถ้ำผมตัวอะไรโดดลงมาบ่อยมากเลยต้องขุดทิ้งอ่ะ แต่ผมจะไม่ขุด ทั้งภูเขานี้ทิ้งนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือง ภูเขาแม่งใหญ่จริงๆ โอเคขุดต่อไป ไม่เคยคิดเลยว่าสักวันหนึ่งเราจะเจอกับความชิบหายไววอดขนาดนี้ อืมอืม อืม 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 ถามว่าบ้านหลังนั้นสวยไหม นี่พกเตียงมาด้วยมาขุดภูเขาแต่พกเตียงมา อัจฉริยะ แล้วใครเขามาขุดภูเขาแล้วเขาพกเตียงกันมามั่งอะ ขออย่างเดียวอย่าตกลงไปเถอะ ตกลงไปกูก็ตาย จบคำบอกเล่าของเนทกันพอดี แต่เอาไปขุดภูเขามันก็ไม่ได้ขุดง่ายนะ แล้วปะกูขุดไฟจะขุดเสร็จก็หลายรอบเลย นานเลยอะไฟจะขุดเสร็จก็หลายวันเลยอะภูเขาแห่งหนึ่งอะ แต่ก็ทำไปทำมาจนเสร็จจนได้ ไอ้ resource pack มันดีจริง ทำให้ทุกอย่างดูสวยงามมาก ถึงเวอร์ชันจะเป็น 1.16 ก็ 1.17 เนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ เจ็บ ตอนไอ map นี้ก็ใส่ยังไม่ได้ใส่ seed นะ ก็มันสุ่ม seed ออกมาแบบเนี้ย แล้วก็เล่นมาโดยตลอดด้วยความพยายาม แข็งแกร่ง ใต้ดิน โอเค รื้อหินให้หมดก่อน แล้วค่อยไปยุ่งกับดิน โอเคปะ ลองขุดลงไปกี่บล็อกว่าฟ้าจะ ทะลุออกไปนะ น่าจะเยอะนะเนี่ย แต่ช่างอะค่อยๆขุดลงไปก็น่าจะถึงเอง pickaxe หินละ 4-5 อันนี่มันจะพอไหมว่าเนี่ย พังไปอันนึงละ แต่ช่างเถอะ ทำไมผมไม่ใช้ pickaxe เหล็กเหรอ รอ pickaxe หินพังก่อน เดี๋ยวผมจะไป craft เหล็กมาเยอะเลย ขุดเร็วกว่าด้วย ผมชอบใช้ pickaxe หินในการรื้อนู่นรื้อนี่มากกว่าของเพชรด้วยซ้ำนะ จริงๆนะ ผมเป็นคนรักของเพชรมาก ของมันดีอะ ของเหล็กหาง่ายหาง่าย แต่สำหรับผมนะ เพชรแม่งหายากมาก ผมเลยคอยซ่อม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  ขอขุดหน่อยเถอะ อารมณ์ไม่ดีมาก ไอ้ตรงเนี้ย โอ้ย ขุดประมาณ โอเค เราได้แล้ว เรารู้แล้ว เราต้องขุดตรงไหนออกไปบ้าง ขุดตั้งแต่จากตรงนี้ ไปเลยนะ แต่ตรงนี้ลงไปยังข้างล่าง โอเค ขุดทะลุไปเลย บอกว่ามันต้องขุดแค่นี้นะเพื่อน กูจะได้ขุดถูกซะไหมถึงจะตกไปตาย แต่เราก็ไม่กลัวหรอก เราคือมนุษยชาติ โอเค ผมจะขุดตัด ออกเลยนะ แต่ละจุดเนี่ย ออกไปตัดออกตัดออกตัดออกไปเลย ไอ้พวกนี้นะตัดออกไป ต้องมีการแบบ ควบคุมนะ15 นาที กินเป็น20 นาทีกว่าแน่ๆเลยเนี่ย แล้วไปมันก็ไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นนะ การขุดภูเขาไว้มันแหว่งไปเนี่ย ขุดได้แค่ไหนได้แค่นั้นวะ ก็ ขุดไอ้ตรงนี้ ไม่พอแน่ๆบอกแล้ว ตัวก็จะเต็มด้วยเนี่ยยังไม่ได้ไป DN มันมี shulker box ด้วย เอ้ย โอ้โหเจ็บ จี๊ด เจ็บจี๊ดเลย โอ้เราตกมาตรงนี้เราจะตัดแถวนี้ออกโอเค โอ้ยเจ็บ ไงนะ มันเจ็บอย่างดีอะ เดินมาไป โอ้ยเจ็บมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะตกลงไป ถึงไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อว่าเราตกไปจริง ว้าย ไอ้ อะ จึ๊บ ไอ้ตรงนั้น distance แม่งอยู่ไหนวะ เออช่างแม่งเถอะไม่ค่อยได้ปรับอะไรในเกมนี้แล้วกัน เอ๊ะมันเป็นราชาเหรอ โหมดปกติต้องเป็นโหมดดาวไม่ใช่เหรอ โอเคทอร์นาโดโหมดดาว monster เจอเปล่า โอเคโหมดปกติโหมดดาว ถึงเราจะตกลงไปแต่ผมก็ยังไม่หมดความพยายาม พอมาถึงเวลาจริงๆเราก็จะตกลงไปตาย เอ้ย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 ไม่ใช่ จะตกตอนนี้นะเพื่อน จะรีบไปตกเร็วไปเปล่า โอเคเราตัดเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปกูไปทำแบบนู้นแหละ กูจะต่อบล็อกทำไมแต่ไหนๆก็ต่อมา ฮอสตู ไม่น่าเลย โอเคตอนนี้น้ำก็หายไปแล้ว ไม่น่าเลย หกตรงท็อตเนี่ย ที่นี่ ต่อ บล็อกนี่เลยทางที่พื้นที่จุดต่างๆขึ้น มา บนภูเขา โอ้แต่ดีนะตูยังไม่ได้ตัดมันออกไปหมดเนี่ย ต่อไปเป็นการตัดแบบตลอดกาล โอเคตอนนี้ก็เคลียร์หน้าผาตรงนี้ได้ง่ายแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็รู้แล้วว่าต้องเคลียร์ตรงจุดไหนบ้าง มันก็ไม่ได้ดูสวยงามในตาของข้าเลยนะ ถูกตัดไปเลย เอ้ย โอ้ตูไม่ไหวแล้ว โอ้ยตัดไปตอนขึ้นสำเร็จเลยกันโอเคตอนนี้